ในช่วงนี้หลายๆ คนอาจจะได้ใช้เวลาอยู่ที่บ้านมากขึ้นนะคะ อาจทำให้เกิดความเบื่อหรือความเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว ทำให้มีผลต่ออารมณ์และสุขภาพผิว การจัดดอกไม้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่มี่ให้ความสนใจนะคะ นอกจากจะช่วยให้มี่มีสมาธิมากขึ้นแล้ว ยังทำให้บ้านน่าอยู่ขึ้นด้วยอีกค่ะ ความงดงามของผู้หญิงก็เหมือนดอกไม้นะคะ ที่หากเราละเลยไม่ใส่ใจดูแล ก็อาจจะทำให้เราผิวขาดความชุ่มชื้น สีผิวไม่สม่ำเสมอ และก็เกิดริ้วรอยได้ มี่มีตัวช่วยดูแลผิวค่ะ Bio Oil ออยบำรุงผิวทั้ง 3 สูตรที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของมี่ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและรักษาสมดุลให้กับผิวได้อย่างดีเลยค่ะ ตัวแรก Bio Oil Skin Care Oil ตอนอาบน้ำมี่จะใช้ Bio Oil มาผสมกับเกลือและน้ำตาลทำเป็นสครับนำมาขัดผิวเพื่อช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วทำให้ผิวนุ่มลื่น มี่จะเน้นที่มือและขาเป็นพิเศษค่ะ หลังจากสครับผิวแล้ว ตัวนี้มี่ยังใช้ผสมกับครีมบำรุงผิว ช่วยให้ความชุ่มชื้นแบบเข้มข้น มี Porcelain Oil ซึมซาบเร็วและไม่เหนียวเหนอะหนะ มี่จะใช้ทาบริเวณที่เป็นรอยแผลเป็น ผิวหมองคล้ำ ผิวแตกลายค่ะ ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวได้เป็นอย่างดี และยังมี Bio Oil Skin Care Oil Natural ที่มีคุณสมบัติเช่นเดียวกันกับ Bio Oil Skin Care Oil เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ 100% อ่อนโยนต่อผิวและปลอดภัยด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ใช้ 1-2 หยด นวดบริเวณใต้ตา โดยนวดเบาๆบริเวณหัวตาไปที่หางตาประมาณ 3-4 รอบนะคะ ตัวนี้มีกลิ่นหอมจากพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และยังคงความชุ่มชื้นทำให้ผิวสวยฉ่ำ ตัวสุดท้ายนะคะ Bio Oil Dry Skin Gel ตัวนี้เป็นเนื้อเจลช่วยบำรุงผิวแห้งกร้าน มี่จะใช้ Bio Oil Dry Skin Gel ทาบริเวณที่ผิวแห้งมากๆ อย่างข้อศอก เข่า ตาตุ่มค่ะ ช่วยให้ผิวไม่หยาบกร้าน และช่วยลดผิวหมองคล้ำ ช่วงที่อยู่บ้านนะคะ อยู่แต่ในห้องแอร์ก็จะทำให้ผิวแห้งแล้วก็ขาดความชุ่มชื้น และนี่แหละค่ะถือเป็นตัวช่วยที่ดีที่ช่วยกู้ผิวให้กลับมาสดใสได้อีกครั้ง